ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4622 นั่งเฉยๆไม่ได้ คุณรู้จักเขาไหม เฉินปิงมองไปที่น้องชายของเหยาเหมยแล้วถาม แน่นอนคุณชิวมีชื่อเสียงมากในเมืองอสูร เขามักจะเดินไปด้านข้างบนถนนเสมอ พี่เหยาเหมยกล่าว ตอนนี้เขาเดินข้างไม่ได้ขาของเขาถูกฉันทำให้พิการ เฉินปิงกล่าว พี่เขยคุณประมาทเกินไปพ่อของมิสเตอร์ชิวเป็นหนึ่งในสามนายพลสัตว์ร้ายที่ยิ่งใหญ่ ตอนนี้คุณพิการขาของเขาแล้วคุณกำลังประสบปัญหาใหญ่ พี่เหยาเหมยพูดด้วยสีหน้าตกใจ ก่อปัญหาเหรอ เฉินปิงยิ้มเล็กน้อย ไม่เพียงแต่จะทำให้ขาของเขาพิการเท่านั้น แต่ยังจะฆ่าเขาด้วย หลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็แทงอย่างแรงด้วยดาบสังหารมังกรในมือ จากนั้นก็หยิบยาสัตว์ร้ายของชิวหยูออกมา แต่ชิวหยูเสียชีวิตก่อนที่เขาจะขอความเมตตา ครั้งนี้พี่น้องกลัวตาย พวกเขาไม่คาดคิดว่าเฉินปิงจะกล้าฆ่าบุตรชายของนายพลสัตว์ร้ายทั้งสามด้วยซ้ำ กล้าดียังไง ฉันบอกได้เลยว่าฉันติดคุกเพราะฉันทุบตี ชิวหยู ถ้าฉันฆ่าเขาตอนนี้ฉันจะสร้างความบาดหมางนองเลือดกับตระกูลชิวอย่างแน่นอนตระกูลชิวจะส่งคนมาตามล่าฉันอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นคุณสองคนอย่าตามฉันมา มันจะอันตรายมาก เฉินปิงพูดกับเหยาเมยอและน้องชายของเธอ ในความเป็นจริงเฉินปิงทำสิ่งนี้เพื่อขู่เหยาเหมยและน้องชายของเธอให้ออกไปและหยุดติดตามเขา ท้ายที่สุดแล้วเฉินปิงเองก็ออกจากเมืองสัตว์ร้ายโดยไม่รู้ว่าเมื่อไรและเหยาเหมยและน้องชายของเธอยังคงอาศัยอยู่ในเมืองสัตว์ร้าย หากเขาติดตามตระกูลชิวด้วยความเป็นศัตรูกันเฉินปิงก็สามารถเดินจากไปได้แต่พี่ชายและน้องสาวของพวกเขาอาจจะตาย พี่ชายไปกันเถอะ เหยาเหมยดึงพี่ชายของเธอ ท้ายที่สุดพวกเขาเพิ่งพบกันโดยบังเอิญกับเฉินปิง และพวกเขาไม่มีมิตรภาพที่ลึกซึ้งใดๆเลย เหยาเหมยไม่เคยนอนกับเฉินปิงมันไม่สำคัญเลยดังนั้นการติดตามเฉินปิงแบบนี้จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่ พี่สาวเนื่องจากพี่เขยของฉันได้ก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ พี่ชายและน้องสาวของเราจึงไม่สามารถนั่งดูเฉยๆได้ ในกรณีนี้เราสองคนไร้มนุษยธรรมมากฉันจะพูดได้อย่างไรว่าคุณสองคนได้นอนด้วยกันแล้ว คุณเป็นของเขาแล้ว หากตระกูลชิวสร้างปัญหาให้กับพี่เขยของฉันจริงๆฉันจะไม่มีวันยืนเฉยจากนั้นเมื่อตระกูลชิวเดินออกจากเมืองสัตว์ร้ายและไปถึงชานเมืองจะไม่มีอะไรต้องกลัวตราบใดที่เราไม่อยากเข้าไปในเมืองพวกเขาจะไม่มีวันพบพวกเรา พี่เหยาเหมยพูดอย่างชอบธรรม เมื่อเห็นพี่ชายของเธอแบบนี้เหยาเหมยก็ดูประหลาดใจมากและมองดูพี่ชายของเธออย่างไม่เชื่อ ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับพี่ชายของเธอเปลี่ยนไป เหยาเหมยรู้ได้อย่างไรว่าพี่ชายของเธอเต็มใจติดตามเฉินปิงในขณะนี้เพราะความแข็งแกร่งของเฉินปิงและเฉินปิงก็รู้เกี่ยวกับเส้นเลือดหินวิญญาณของนางฟ้าด้วย พี่ชายเราสองคนอ เหยาเหมยต้องการอธิบายว่าเธอไม่ได้นอนกับเฉินปิงเลย พี่สาวกรุณาหยุดพูดเถอะพี่เขยของฉันช่วยชีวิตฉันไว้คุณช่วยดูพี่เขยของคุณตกอยู่ในอันตรายและปล่อยให้อยู่คนเดียวได้ไหม ในกรณีนี้เรายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า พี่ชายของเหยาเหมยบอกเหยาเหมยโดยตรงว่าอย่าพูด ถ้าเหยาเหมยกำลังพูดอยู่เธอก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปและไม่มีมโนธรรมเลย เมื่อเฉินปิงเห็นสิ่งนี้เขาก็รู้ด้วยว่าการที่จะให้คนสองคนหยุดติดตามเขานั้นยากกว่าการขึ้นไปบนฟ้า ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างช่วยไม่ได้ เอาละพวกคุณสองคนตามฉันมาแต่อย่าอยู่ห่างจากฉันมากนักฉันมิฉะนั้นคุณจะตกอยู่ในอันตรายและฉันไม่สามารถช่วยคุณได้ ยุ่ง ไม่ต้องห่วงพี่เขยฉันคุ้นเคยกับพื้นที่นี้มากแม้ว่าใครจะอยากตามล่าคุณแต่ฉันก็สามารถพาคุณไปซ่อนได้ พี่เหยาเหมยตบไหล่เฉินปิงเพื่อทำให้เขามั่นใจ เฉินปิงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และสามารถนำคนสองคนไปทางทิศใต้ของเมืองได้เพียงสองคน หลังจากเดินไปเป็นระยะทาง100 ไมล์ฉันก็เห็นต้นไม้สูงตระหง่านนี่ควรจะเป็นสถานที่ที่ทรงกัวกำลังพูดถึง บทที่ 4623 อย่าทำสิ่งเลวร้าย เฉินปิงติดตามเหยาเมยอและน้องสาวของเขาไปที่ต้นไม้ใหญ่ แต่ไม่พบใครเลยทำให้เฉินปิงประหลาดใจ ให้ตายเถอะหมีนั่นไม่ได้โกหกเราเหรอ พี่เหยาเหมยพบว่าใต้ต้นไม้ใหญ่ไม่มีใครเลยจึงพูดด้วยความโกรธ อาจจะไม่เขาให้จี้หยกทั้งหมดกับฉันและโกหกฉัน มันไม่มีประโยชน์เลย เฉินปิงส่ายหัวแล้วกล่าวว่า ทันใดนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดังขึ้น ช่วย เสียงเบามากถ้าเฉินปิงไม่มีการได้ยินผิดปกติ เขาอาจไม่ได้ยินเลย มีคนตะโกนขอความช่วยเหลือ เฉินปิงเหลือบมองทิศทางของเสียง และจิตสำนึกของเขาก็แผ่กระจายออกไปทันที อยู่ไหนทำไมไม่ได้ยิน ฉันก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน พี่ชายและน้องสาวต่างส่ายหัวแสดงว่าไม่ได้ยิน แต่ในเวลานี้เฉินปิงรีบออกไปแล้ว เมื่อพี่ชายและน้องสาวเห็นดังนั้น พวกเขาก็รีบตามเฉินปิงไปด้วย และอยู่ห่างจากเฉินปิงและคนอื่นๆหลายสิบไมล์มีชายร่างสูงและหนาสองคนล้อมรอบหญิงสาวคนหนึ่ง ด้วยรอยยิ้มที่ขี้เล่นและลามกบนใบหน้าของพวกเขา ตอนนี้หญิงสาวตัวสั่นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว เธอสองคนอย่ามาเลยพี่ชายของฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ หญิงสาวถือกริชในมือคุกคามชายร่างใหญ่สองคน ซ่งหญิงอย่าคิดมากพี่ชายของคุณถูกจำคุกแล้วและไม่มีทางที่เขาจะออกมาอีกไม่อย่างนั้นเราสองคนจะไม่มีโอกาสสนุกไปกับมัน ชายที่แข็งแกร่งคนหนึ่งกล่าว ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้คือซ่งหญิงน้องสาวของทรงกัว ไม่มีทางน้องชายของฉันไม่สามารถเข้าคุกได้ คุณโกหกฉัน ทรงหญิงเริ่มร้องไห้ ถ้าพี่ชายของคุณไม่ติดคุกทำไมไม่กลับมาหลายวันแล้ว เราสองคนเฝ้าดูเขาถูกจับด้วยสายตาของเราเอง ชายผู้แข็งแกร่งเลียริมฝีปากแล้วพูดอย่างไม่อดทน คุณสองคนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของน้องชายฉัน แต่คุณไม่สนใจตอนที่เขาติดคุกเลยมารังแกฉัน คุณยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า เซี่ยงหญิงสาปแช่งด้วยความโกรธคุณต้องรู้ว่าชายที่แข็งแกร่งสองคนนี้เป็นเพื่อนของ ทรงกัว ผู้ชายสองคนนี้ก็กลายร่างเป็นหมีดำเช่นกัน และพวกเขาก็ติดตามทรงกัวไปกินและดื่มโดยไม่มีความแตกต่าง แต่ตอนนี้ซอยงกัวเพิ่งถูกจับกุมทั้งสองคนก็โจมตีซอยงหญิง คุณต้องรู้ว่าพวกเขาทั้งสองโลภความงามของทรงหญิงมาเป็นเวลานาน เรากำลังช่วยคุณอยู่ทำไมเราถึงรังแกคุณล่ะ ความแข็งแกร่งของคุณต่ำเกินไปเราสองคนเต็มใจที่จะใช้พลังทางจิตวิญญาณของเราเพื่อฝึกฝนกับคุณเพียงเพื่อปรับปรุงการฝึกฝนของคุณ ชายผู้แข็งแกร่งที่พูดก่อนเถียง บาแม้ว่าฉันจะตายฉันก็ปล่อยให้คุณสองคนทำสำเร็จไม่ได้ หลังจากที่ทรงหญิงพูดจบกริดในมือของเขาก็ฟันไปที่คอของเขาทันที แต่ทันทีที่เขาเคลื่อนไหวชายที่แข็งแกร่งก็ตบกริดออกจากมือของทรงหญิง คุณต้องรู้ว่าชายร่างใหญ่สองคนนี้อยู่ในระดับที่ 9 ของอาณาจักรความทุกข์ยาก และทรงหญิงไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของคนสองคนนี้ได้หากไม่ได้อยู่ในระดับที่ 7 ของอาณาจักรความทุกข์ยาก หลังจากปัดกริดออกจากมือของเซี่ยงหญิง ทั้งสองคนก็รีบวิ่งไปข้างหน้าแต่ละคนคว้าแขนไว้ราวกับว่าพวกเขาต้องการแยกซีอองหญิงออกเป็นสองท่อน ฉันไปก่อนนะ ฉันไปก่อนนะ ชายที่แข็งแกร่งสองคนต่อสู้เพื่อติดตาม เซี่ยงหญิงซวงซิ่วก่อน หยุด ในเวลานี้มีเสียงตะโกนอย่างเย็นชา และจากนั้นร่างของเฉินปิงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาทั้งสอง ชายที่แข็งแกร่งทั้งสองตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นมองไปที่เฉินปิงแล้วพูดว่า เจ้าหนูอย่าทำลายความดีของเราออกไปจากที่นี่ทันที เมื่อเห็นว่าเฉินปิงดึงดูดความสนใจของชายที่แข็งแกร่งทั้งสองคน จู่ๆซ่งหญิงก็ระเบิดลมหายใจออกมาด้วยความตกใจ และหลุดพ้นจากการควบคุมของชายทั้งสอง ชายที่แข็งแกร่งทั้งสองตกใจมากจนต้องถอยหลังไปหลายก้าวก่อนที่จะหยุด เซยงหญิงวิ่งไปข้างหลังเฉินปิงและพูดทั้งน้ำตา สหายลัทธิเต่าช่วยฉันด้วยทั้งสองคนกำลังบังคับให้ฉันฝึกฝนการฝึกฝนแบบทวิภาคี ฉันไม่ต้องการฉันไม่ต้องการที่จะ เฉินปิงมองไปที่ทรงหญิงดวงตาของเขามัวลงทันที เพราะเขาพบว่าหญิงสาวตรงหน้าเขาสวยมาก เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนนางฟ้าที่ก้าวออกมาจากภาพวาดโบราณ ความงามของเธอไม่เพียงแต่เป็นการผสมผสานระหว่างใบหน้าอันงดงามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอารมณ์ทางโลกที่ทำให้ผู้คนลืมไม่ลงเมื่อมองแอร์วบเดียว บทที่ 4624 พระเอกกอบกู้ความงาม ใบหน้าของเธอละเอียดอ่อนและละเอียดอ่อนราวกับดอกลิลลี่ที่บานสะพรั่ง คิ้วของเธอราวกับภูเขาที่อยู่ห่างไกลซึ่งมีควัน และดวงตาของเธอราวกับสายน้ำในฤดูใบไม้ร่วง ทุกครั้งที่เธอกระพริบตาดูเหมือนเธอจะเล่าเรื่องไม่รู้จบ เธอมีรูปร่างที่น่าอิจฉาและสง่างาม ไม่เพรียวบางจนเกินไปและทุกส่วนโค้งเว้าแสดงให้เห็นถึงความนุ่มนวลและความแข็งแกร่งของผู้หญิงได้อย่างสมบูรณ์แบบ เอวเบาราวกับต้นหลิวและก้าวก็สง่างาม กระโปรงพลิ้วไหวเบาๆเมื่อเดินเหมือนใบบัวที่พลิ้วไหวตามสายลมยามเช้าซึ่งทั้งสง่างามและคล่องตัว และเธอสวมชุดสไตล์โบราณซึ่งดูเหมือนจะตัดเย็บมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ วัสดุมีความนุ่มนวลและละเอียดอ่อน สีสันสดใสแต่ก็หรูหรา ชายกระโปรงยาวถึงข้อเท้าและรองเท้าปักอันวิจิตรเผยให้เห็นอย่างคลุมเครือ เพิ่มเสน่ห์แบบคลาสสิกเล็กน้อย พี่เขยคุณวิ่งเร็วเกินไปรอเราด้วย ในเวลานี้เหยาเหมยพี่ชายและน้องสาวไล่ตามเขาไป แต่เมื่อพี่ชายของเหยาเหมยเห็นซ่งหญิงเขาก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของเขาตรงและน้ำตาของเขาก็ไหลออกมาทันที สวยจังเลยทำไมมีผู้หญิงสวยขนาดนี้ได้ล่ะ พี่เหยาเหมยอดไม่ได้ที่จะพูด เหยาเหมยมองไปที่ซ่งหญิงตรงหน้าเธอแล้วรู้สึกละอายใจเล็กน้อยเมื่อเทียบกับซ่งหญิงเธอก็ธรรมดาเกินไป แกกำลังดุฉันนะถ้าไม่อยากตายก็ไปจากฉันซะอย่าชักช้าให้เราทำธุรกิจ ชายผู้แข็งแกร่งดูใจร้อนเล็กน้อยและตะโกนเสียงดัง จากนั้นพี่เหยาเหมยก็ตอบสนองและมองดูชายที่แข็งแกร่งทั้งสองคน สหายลัทธิเต๋าช่วยฉันช่วยฉันด้วย มีน้ำตาอยู่ในดวงตาของซ่งหญิงและเธอก็ดูน่าสงสารมาก สาวน้อยไม่ต้องกลัวฉันจะปกป้องเธอเอง พี่เหยาเหมยยืนอยู่ตรงหน้าซ่งหญิงทันทีด้วยสีหน้าชอบธรรม เฉินปิงเหลือบมองพี่ชายของเหยาเหมย และอดไม่ได้ที่จะยิ้มแล้วพูดว่า คุณเอาชนะพวกเขาสองคนได้ไหม พี่ชายของเหยาเหมยมองไปที่ชายที่แข็งแกร่งสองคนจากนั้นส่ายหัวแล้วพูดว่า ฉันทำไม่ได้แต่ฉันยังมีคุณอยู่ หากคุณเอาชนะพวกเขาสองคนคุณจะไม่สามารถจับพวกเขาได้ พี่เหยาเหมยได้เห็นความสามารถของเฉินปิง แม้ว่าเขาจะอยู่ในระดับที่ 9 ของอาณาจักรความทุกข์ยาก แต่ก็เป็นเรื่องง่ายและสนุกสนานในการต่อสู้ในระดับที่ 4 ของอาณาจักรมหายาน ยิ่งไปกว่านั้นเฉินปิงเพิ่งฆ่าพระภิกษุจำนวนมากจากตระกูลชิว ต้องรู้ไว้ก่อนนะว่าพระภิกษุเหล่านั้นล้วนมีอำนาจในมหายานทั้งสิ้น คุณพูดถูก เฉินปิงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ผู้ชายคนนี้ต้องการให้ฮีโร่มารักษาความงาม แต่เขาก็ต้องลงมือเอง ให้ตายเถอะแม่สามีของคุณอยากตายใช่ไหม ชายที่แข็งแกร่งคนหนึ่งมีความกังวลเล็กน้อยและรีบตรงไปหาเฉินปิงและคนอื่นๆ เฉินปิงไม่ได้มองดูแต่เขาโบกมืออย่างไม่เป็นทางการ และพลังมหาศาลก็ระเบิดออกมาทำให้ชายที่แข็งแกร่งล้มลง ร่างของชายผู้แข็งแกร่งล้มลงกับพื้นอย่างหนัก อาเจียนเป็นเลือดและเขาไม่สามารถลุกขึ้นได้สักพัก เมื่อต้องรับมือกับพระในระดับเดียวกัน เฉินปิงไม่สนใจที่จะมองเขาด้วยซ้ำ ไม่มีความแตกต่างระหว่างการขยี้มดจนตาย เมื่อชายผู้แข็งแกร่งอีกคนเห็นสิ่งนี้ เขาก็ตกตะลึงเขาไม่เคยคิดเลยว่าเฉินปิงซึ่งมีระดับการฝึกฝนเช่นเดียวกับพวกเขาซึ่งอยู่ในระดับที่ 9 ของอาณาจักรความทุกข์ยากจะเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย นี่มันเหลือเชื่อมาก ชายผู้แข็งแกร่งก้มลงคว้าสหายของเขาแล้วหนีไปอย่างรวดเร็ว เฉินปิงไม่ได้ไล่ตามเขาท้ายที่สุดแล้วไม่มีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งและไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกเขาทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้นเฉินปิงและซ่งหญิงยังไม่รู้จักกันในขณะนี้ เมื่อเห็นเฉินปิงล้มชายที่แข็งแกร่งสองคนไปด้วยการโบกมือ ดวงตาของซ่งหญิงก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจและดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขามองไปที่เฉินปิง คนสวยไม่ต้องกลัวพี่เขยของฉันไล่พวกมันออกไป พี่เหยาเหมยมองไปที่ซ่งหญิงและพูดคำว่า พี่เขย อย่างแรงกล้าเพื่อเน้นย้ำถึงนายพล ขอบคุณ เซี่ยงหญิงรีบโค้งคำนับและขอบคุณเขา ไม่เป็นไรทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ฉันสงสัยว่าสาวงามชื่ออะไรทำไมเธอถึงมาปรากฏตัวที่นี่ พี่เหยาเหมยถามด้วยท่าทางประจบประแจง ฉันชื่อซ่งหญิงฉันกำลังรอน้องชายของฉันอยู่ ซ่งหญิงกล่าว ซ่งหญิง เฉินปิงและพี่เหยาเหมยตกใจในเวลาเดียวกันเมื่อมองไปที่ซ่งหญิงด้วยความไม่เชื่อ